วาระจะขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,565เป็นโอกาสอันดีที่เราควรระลึกถึงกันและอำนวยพรแก่กันด้วยความหวังดีให้มีความสุขความเจริญและความสำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์คนเราทุกคนย่อมปรารถนาความสุขความเจริญ ความสุขความเจริญของแต่ละบุคคลกับความสุขความเจริญของชาติบ้านเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้หากเกิดปัญหาอุปสรรคหรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆเข้ามาแร่ผ่านเราทุกคนย่อมจะต้องร่วมมือกันด้วยความรักสามัคคี ความอดทนและความเข้าใจปัญหาจะพาให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งนี้ความสำเร็จเกิดจากการที่เราไม่ได้เพียงแต่คำนึงถึงความสุขความเจริญของแต่ละบุคคลแต่ยังคำนึงถึงความสุขความเจริญของบ้านเมืองเราจึงสามารถร่วมมือกัน ผ่านพ้นอุปสรรคและโลครคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือพร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศ มหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจงคุ้มครองรักษาท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงปลอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและพยันรตายทั้งหลายทั้งปวงพร้อมทั้งมีกำลังใจมีความเข้มแข็งสมบูรณ์ด้วยสติปัญญาที่จะดำรงตนในทางที่ดีที่จเจริญ ซึ่งจะนำความสุขมาให้ทั้งตนเองและส่วนรวมตลอดไป สมเด็จพระประมนณรารามาธิบดีศรีสินทระมหาว w a c h ลงกรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระชาราชสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช2565แก่ปวงชนชาวไทยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จัก,กรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไทยวปรและตราพระนามาภิไทยสทเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีใต้พระบรมฉายาลักษณ์พิมพระปรมาภิไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พศ2565พร้อมทั้งทรงลงพระประมาพิไทยและพระนามาพิธทย